ตอบบ่เว้าหาจักแม่น เอฟ ซี หรือบ่แม่นดอกก็บ่ฮู้เออคนที่มาเบิ่งคลิปเฮาว่าซั่นซะอ่ะโอเค แต่ก็ขอบใจที่เป็นห่วงแดงน้อยเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเนาะอืม จ้าอาหารแดงน้อยเบิดแล้วจ้า แล้วก็แดงน้อยนะบ่แม่นว่าบ่ได้กินข้าวเด้อจ้า คอยฝากอันเพื่อนบ้านข้างบ้านหั่นแหละจ้า เออเนาะ คอยเอาเงินให้เพิ่น เออให้เพิ่นหุงข้าวคลุกปลากระป๋องให้กินอยู่จ้าคู่มื้อ บ่ได้หิวดอกจ้าแดงน้อยบ่ได้หิว แดงน้อยก็มีหัวจิตหัวใจข่อยก็บ่เป็นบ้าถิ่มลูกถิ่มเต้าข่อยแบบนั้นดอกจ้า เออ มาลาวหลายวัน เออบางคนก็ว่าคือบ่เอากลับไปอยู่กับเจ้าของใหม่เขาออกเงินให้นะแม่สิเอาไปอยู่ระยองคน ออกเงินให้บ่ อืม ค่ากินค่าอยากค่าเดินทางไประยองก็ประมาณสองหมื่นเด้อค่าน้ำมันรถเดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าพันบาทไปกลับเฉพาะน้ำมันรถ ค่ากินค่าเดินทางค่าที่พักนะตีบรถสองหมื่น ถ้าจะให้เอาไปคืนก็ได้ อืม เด้อ ถ้าห่วงไรก็ได้ อืม ข้าบ่หักบ่แพงจะเอามันมาอยู่เฮ็ดหยังข่อยเอามาอยู่หั่นข่อยก็ไว้เผาเฮือนเผาซ่านข่อย กล้องวงจรข่อยก็เบิ่งอยู่ตลอดทุกเวลาว่าซั่นซะ ข่อยก็อยากมีชีวิตอยู่กับครอบครัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขอความกรุณาอย่าสู่ก้าวก่ายชีวิตหลาย อืม แดงน้อยก็แม่นอยู่ดอกว่ามันเป็นหมามันก็มีหัวใจข่อยเลี้ยงมันข่อยก็เลี้ยงส่ำลูกแม่นหยังข่อยก็บ่ให้มันกินเบิด อืม เด้อ ข่อยฝากเพื่อนบ้านไว้ขอเอาเงินไว้ให้เพิ่น ซื้อหุงข้าวหุงน้ำให้ อืมค่าข้าวค่าน้ำต่างหากค่าเพิ่นดูแลให้อีกต่างหากเด้อจ้ะ เด้อ แต่หาข่อยบ่คาดเว้าหยังซุมเจ้าก็อย่าเผาตื่นกระหนกไปเองอย่าเผาคิดไปต่างๆหน้าหน้า อย่าสุภาพคิดไปเอง เออบักแดงน้อยนะมันก็กินข้าวซ้ำคนนั่นแหละ ถ้ามันมาปานนี้อาทิตย์หนึ่งแม่มันตายหรือบ่ถ้ามันบ่ได้กินข้าวนะ ซุมเจ้าอยู่ได้บ่ซะมันตายหรือบ่ปานนี้หั่น อืม เด้อ ข่อยแห้งคิดกว่าซุมเจ้าข่อยเป็นเจ้าของมันนะ เออ ข่อยเป็นเจ้าของบักแดงน้อยนะ อันเห็นข่อยบ่เว้าถึงหมากับพากันมาคอมเมนต์เรื่องหมา อืม จักสิเอาแนวใดถ้าเป็นห่วงมันกับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเท่ากับไปเอาป้อนอาหารให้มันแน่ ซื้อไปให้มันแน่จ้าถ้าเป็นห่วงมันหลายก็ได้ เออ ระวังมันกัดได้บักแดงน้อยมันให้ได้ เออ เด้อ อันนี้เฮาเหรอมาเที่ยวมาแบบปู้พี่น้องก็ วุ่นวายว่าซั่นซะจักพี่สั่ง เออเฮามาหามาพี่มามาบ้านเกิดเมืองนอนเฮา เฮาก็อยากใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายเฮามีหยังเฮาก็อยากกินไปเฮาอยากใช้ชีวิตคือเฮาเป็นสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะเฮาพาลูกพาผัวเฮามาเฮามีโอกาสแค่เดือนกว่าเดือนกว่าเท่านั้นเดี๋ยวนี้หั่น เออได้ช่วงโอกาสน้องมาหน้าปิดเทอมพอดีบัดนี้ลูกสิเข้าโรงเรียนบัดนี้ฮะเฮาก็สิได้เล่นอยู่กับลูกเฮาใช้โอกาสอยู่ในเมืองไทยบัดนี้ เออเนาะ นี่แหละเขาก็มาเซาอยู่นี่อยู่ห้องแอร์นี่ อืม บางคนก็ดูถูกดูหมิ่นอาหารการกิน บ่เคยได้กินบ่อาหารบ้านๆนะบ่เคยได้กินบ่ตำหุ่งแกงมื้ออื่นก็สิหาหน่อไม้แกงอีกสิไปหาขุดกระปูอีกมื้อแลงสิไปหาไก่เขียดอีกพี่น้องค่ะ อยากใช้ชีวิตเหมือนที่เฮาเคยอยู่แต่น้อยๆว่าซั่นซะมีหยังก็กินนะบ่จำเป็นต้องไปใช้เงินเวิร์กวากนะ ถ้าใช้เงินหลายก็ว่าใช้หลาย ถ้าบ่ใช้ก็ว่าบ่มีแดก จักสิเอาแนวใดเนาะก็แม่นอยู่เฮาก็ต้องประหยัดแหละยุคนี้มันยุคเขามันแพง ของมันแพงมันหยังมันก็แพง อืมได้รายได้มื้อละร้อยสองร้อยสิไปกินมื้อละห้าร้อยมันก็บ่แม่นเนาะสิไปกินมื้อละพันมันก็บ่แม่น เออประสบ เอฟ ซี ส่งเงินให้กินกินหมูกระทะบ่กินหั่นกินนี่บ่อันนั้นก็เป็นบุญของเฮาได้กินไอ้ตรงนั้น แต่ถามว่าซื้อกินได้อยู่บ่แบบนั้นคือซื้อได้อยู่จ้ะ อืม บางเทื่อเขาบ่ได้อยากพุ่นแหละ แต่ถ้าผู้เพิ่นส่งเงินมาให้ให้เฮากินอันใดเฮาก็ต้องกินอันนั้น อืม เด้อพี่น้อง พอพูดลวกผักจำแจ่วมันก็เป็นตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮามาขัวกระปูอ่อมหมักหอย ปิ้งปลาทูตำหมักหุ่งมันบ่แม่นเรื่องการสิไปดูถูกว่าอยู่จุดนี้ได้ยังไงนู่นนี่นั่น เออ ก็อยู่จุดของข่อยเคยอยู่เนี่ยล่ะของข่อยบ่ได้เกิดมาจากกองเงินกองทอง เออข่อยก็เป็นคนทุกข์ยากที่ผ่านมาข่อยก็เว้าอยู่ให้ฟังอ่ะเด้อาหารการกินมีหยังก็กินไปเนาะคนเฮา เออบ่แม่นมาประเทศลาวก็สิมากินแต่อาหารหรูๆหราๆซื้อแจกซื้อจ่ายคนห่วยกูก็บ่เป็นเศรษฐีเฮ้ย เออ ซ้ำซื้อซ้ำพี่ซ้ำน้องกินกินได้อยู่ดอกเวลามีก็ออกกันนั่นแหละก็สิให้แต่กูซื้อผู้เดียวกูก็บ่ไหวคือกันเด้ เออ ของอิหยังกินนำกันก็ต้องออกซอยกันเวลามันบ่มีมา เออ
กินมันตำบักหุ่งอย่างนี้ก็ปิ้งปลาทูเขาก็ว่าบ้านเฮามันก็สุดยอดอาหารแล้ว
แม่อยู่จุดนี้ได้ยังไงวะฉัน
มาถึงจุดนี้แล้วเลยวะนะ
เออจุดใด
เอา แสดงว่าเจ้ากินนี่อย่างไรวะตั้งแต่ข้าเจ้ารวยเป็นร้อยล้านห้าสิบล้านมันก็กินได้ตามบักหุ่ง
อืม
อืม
เห็นเขากินอาหารแบบนั้นดูถูกเขา
เออ
อืม
อยาก
ถ้ากูบ่มีเงินกูก็อยู่บ่ได้ดอกกูมื้อนี้ต้องใช้เงินชุกก็คิดเอาแน่ กูก็มีอยู่หั่นแหละบ่มีหน่อยก็มีหลายว่าซั่นซะ เออ บ่มีหลายก็มีหน่อย เออ เนาะ เขาบ่มีเงินมันสิมาอยู่ได้แนวใดสุถามแน่ แต่ละมื้อเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์กินน้ำมันคือสิตายใจบ่ กูอยากใช้ชีวิตอยู่แบบครอบครัวกูแบบนี้ นี่เรากูก็ยังบ่ไปวุ่นวายกับไผกูอยู่ซ้ำพ่อแม่ลูกเห็นบ่ เออ กลางเว้นน่ะมันร้อนมันอยู่ห้องเจ้าของแดดอ่อนตอนออกไปหาเฮ็ดคลิป อืมมันคืออาชีพเหรอเด้ เฮ็ดจังได๋ซะ อืม มีหยังก็อยู่ไปกินไป มีหน่อไม้ก็แกงบ่มีแล้วก็แล้วนี่มื้อแลงสิไปซื้อหน่อไม้มาแกงนี่ไปตลาดแลงจะหน่อยนี่ อืม กินบ่พอใหญ่
กินได้เมื่อข่อย
ซื้อหน่อไม้มาแกงอะถูกที่สุด เนื้อเนื้ออย่าไปกินมัน มันเป็นโรคช่วงนี้หั่น
อืม
อืมซื้อปลามากินปลาทูปลาทู
โรคระบาดงัวกับควายเป็นโรคระบาดอยู่นะ
ซื้อผักมาลวกจะหน่อยสิไปตลาดแลงสิไปกับนางคิงเนี่ยนางคิงไปไต่คลิปให้ จะหน่อยนี่แหละแดดอ่อนก่อนสี่โมงห้าโมงจังสิไป เออ มาดูถูกกันให้ยังคนคือกัน เออ มาอยู่จุดนี้ได้ยังไงห้วย กูก็บ่ฮู้แล้วว่ากูคิดว่าชีวิตกูเนี่ยกูไปอยู่จุดกูมีเฮือนได้แนวใดดอกกูกูงึดตัวนั่นแหละ
ความหมาย
<laughs> กูบ่ได้งึดว่ากูมาอยู่ในจุดจุดที่ลำบากว่าซั่นซะ
ความหมายเพิ่นน่ะ ให้แม่น่ะซื้อตั้งแต่พวกเป็ดพวกไก่พวกหมูแบบ
อืมกูบ่อยากหรอกกูเรียน
แพงเขาก็กินเป็นบางคาบ
กูสิซื้อมาอยู่เป็ดก็ได้สิซื้อหัวมันวิญญาณมันมาปิ้งแมลงน่ะ
อืม
ซื้อแต่ซั่นนั่นแหละ
ปัญญาว่าซื้อดีๆบ่ยอม
อืม อืม
หากินแต่บ่หุ่งปิ้งไก่
บ่แม่นบ่ย่อง กินอวดบ่เบิ่งเงินในกระเป๋า
บ่มี
บ่แบบนั้น
เอา
กินบ่เบิ่งหนังหนาบ่เบิ่งรายได้
โอ้
อืม กูก็อยากกินอยู่หั่นล่ะต้อง อืม กูสิหากแล้วคู่มื้อนี่เจ้ากูสิกินหยังคลิปกับกูเจ้ากูบ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดเลย กูสิแตกมาเบิดแล้วว่าซั่นซะ อืม มีผู้ใดให้เงินกูก็เป็นบุญของกูบ่มีไผให้ก็กูก็อยู่ของกูแบบนี้แหละ กูบ่มีเงินกูเบิดเงินกูก็ยืมเอาเงินเดือนกูออกกูก็ใช้คืน ชีวิตกูใช้แบบนี้เด้ อืมมองได้มีให้ยืมก็ยืมหมองเพิ่นเอาดอกกระจาย ผู้ใดบ่ให้ก็บ่เอา อืม บ่ได้ซีเรียสอีกผู้ใดสิให้เงินหรือบ่ให้เงินก็บ่ได้ซีเรียสว่าซั่นซะพี่น้อง เออบ่ได้ว่าผู้ใหญ่ใจดีหายแล้วบ่มีไผแล้วก็บ่เป็นหยังเฮาบังคับจิตใจเพิ่นบ่ได้บัดเพิ่นอยากให้เพิ่นก็สิให้เองเฮาสิไปบังคับเพิ่นให้เฮาได้แนวใด ถึงเวลาเพิ่นให้เพิ่นต้องให้เฮาเองเงินบัดเพิ่นบ่ให้ก็เฮาก็บ่มีสิทธิ์ว่าซั่นซะ เออมันยังดีแล้วเพิ่นยังมีคนฮักคนแพงเฮายังมีคนให้ เออทุกวันนี่ก็ยังมีผู้ให้อยู่ เออพันสองพันห้าร้อย พันหนึ่งสองพันค่ากับข้าวแต่ละเดือนมีอยู่จ้ะ เออถึงถึงสิบ่หลายมากมายแต่มันก็เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่เพิ่นให้เฮา อืม น้ำใจมันคือที่สุดเพิ่นบ่แม่นญาติบ่แม่นพี่น้องเฮาเพิ่นให้เฮา นั่นก็คือที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย เออเว้าพื้นแดงน้อยเว้าแล้วก็เว้าอีกเด้อ